พ่ออวยพรให้กับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปเราในวันนี้หน่อยครับคุณพ่ออวยพรให้ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งคลิปแน่
ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านที่มาตักบาตรเช้าณริมโขงโฮมสเตย์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทาน ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญแห่งทาน ขอจงเป็นพระปัจจัยอำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาตักบาตรเช้าณริมโขงโฮมสเตย์ มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มีแต่โชคลาภวาสนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีแต่อายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ทุกประการด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทานด้วยเทิน
สาธุ
เอา ตั้งจิตตั้งใจในการ ทำบุญ ใส่บาตรในวันนี้ นัตถิกัมมังสมพลัง ไม่มีแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม วันนี้ยินดีกับพี่น้องทุกท่านที่มาทำ กรรมดี เพื่อจะได้แรงกรรมแห่งการทำดี สะท้อนย้อนกลับมายังครอบครัวธุรกิจการงาน ลูกหลานและบริวาร ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ให้หลุดให้พ้น
ให้หลุดให้พ้น
ให้ขาดจากกัน
ให้ขาดจากกัน
ด้วยพลังอำนาจ
ด้วยพลังอำนาจ
และอานิสงส์
และอานิสงส์
แห่งการทำบุญในวันนี้ด้วยเถิด
แห่งการทำบุญในวันนี้ด้วยเถิด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ตัว ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ
มามิข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
สุทินนัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ข้าวของข้าพเจ้า
ข้าวของข้าพเจ้า
ขาวดังดอกบัว
ขาวดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ใส่บาตรพระสงฆ์
ใส่บาตรพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระศรีอาน
ขอให้พบพระศรีอาน
ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
และอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด
การ
ด้วยข้าด้วยเถิด
ใส่ลายองค์
หลวงพ่อผมนี่มือหยุดบ่ครับพ่อ
หลวงพ่อนี่เรื่องงานเพิ่นจังมาครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
อืม
ช่วงนี้เป็นงาน
ช่วงนี้เป็นงานเป็นบุญครับการจัดงาน
ครับ
เฉพาะวัดพระธาตุพนมนี่จะประมาณ20
หลักๆจะออกมาจากวัดพระธาตุพนมนะพ่อเนาะ
20วัดพระธาตุพนมหลวงพ่อเจ้าวาดมาทุกวัน
อืม
ถ้าบ่แม่นงานน่ะ ฝนตกแดดออกคนก็มา เฮาก็ไทยบาตร
อ่า
มีวัดหัวเวียงรังสีวัดเกาะแก้วอภวันวัดโพธิญาณ
คุณพ่อครับช่วงแรกก่อนที่หลวงพ่อท่านจะเดินบิณฑบาตมาถึงคุณพ่อพาลูกค้าที่มาพักนะพ่อเนาะคุณพ่อพานำกล่าวอะไรครับผม
ก็จะนำกล่าวสวดมนต์ก่อนใส่เพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุดจากการตักบาตรโดยการมีการขอขมากรรมก่อนขมากรรมของเราที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ทุกภพทุกชาติเราก็ขอขมากรรมหลังจากนั้นเราก็จะมีการสวดมนต์ถวายของใส่บาตรเราให้กับพระ หลังจากเราสวดมนต์ใส่บาตรแล้วก็ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยกะว่าพระหมดแล้วเราก็จะมีการกรวดน้ำพร้อมกันนะครับกรวดน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวตนครอบครัวธุรกิจการงานลูกหลานและบริวาร ตลอดทั้งให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เขาติดสอยห้อยตามเรามานะที่ติดกันอยู่ตั้งแต่อดีตชาตินะครับเราก็ให้เขาทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นในสถานที่แห่งนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับบุญทุกวันนะครับรับบุญทุกวันเหมือนวันนี้เหมือนกัน เราก็จะมีการอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เมื่อเราให้เราต้องได้นะครับเราทำกรรมดี กรรมดีนั้นก็จะตอบสนอง เหมือนกับ คำที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้ว่านัตถิกัมมัง สมภรังไม่มีแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรม เพราะฉะนั้นเราทำกรรมดีวันนี้แรงกรรมอันนี้ก็จะสะท้อนย้อนกลับมายัง ตัวเราอย่างแน่นอนครับ
ครับคุณพ่อครับขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับว่าวันนี้คุณพ่อเตรียมสิ่งที่ใส่บาตรนะครับในเช้านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลักๆนะครับที่คุณพ่อเตรียมใส่บาตรรวมกับลูกค้าที่มาพัก มีอะไรบ้างครับคุณพ่อ
ก็มีพวก กล้วยหอมไข่
อาหารคาวหวาน
อาหารคาวหวาน
ข้าวหวานครบเซตเลย
ข้าว
พวกของ
ใช่ไหมครับ
ค่ะข้าวหวานค่ะ
หวาน แล้วก็ข้าวครับครบเซตเลยครับ
อืมครบเซตเลยเนาะ
ครบเซต
ครับนี่ทีนี้หลวงพ่อหลวงพี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
ทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็ใส่จนหมดนะครับประมาณ
ครับ ใส่จนหมดเลยนะครับ
ถ้าชุดนี้ก็จะเป็นชุดละ300 บาท
อืม
ชุดใหญ่นะครับ
ชุดใหญ่ชุด300บาทเนาะ
ชุดใหญ่จะได้35รูป
35 ชิ้น
ครับ
ใส่โอรูปละ1ชิ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง
นี่คือบรรยากาศนะครับหลวงพ่อหลวงพี่นะครับท่านบิณฑบาต ทุกเช้านะครับเป็นประจำแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเที่ยว จากจังหวัดต่างๆที่มาพักอยู่ที่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
ริมโขงโฮมสเตย์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ริม ริมโขงโฮมสเตย์เนาะ
ครับ
นะครับทีนี้ครับหลายๆคนมาเขาอยากสัมผัสกับบรรยากาศความเป็นวิถีชุมชน
ความเป็นธรรมชาติวิถีชุมชนครับ
นั่นแหละครับ
วิถีชุมชนดั้งเดิม
เนาะบางคนก็มา อยากสอบถามที่พักเนาะพ่อเนาะว่ามาเอามาริมโขงมาธาตุพนม
ครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม มาธาตุพนมมาต่างๆจากหาที่พักริมโขงนะพ่อเนาะ
ครับ
ต้องบอกครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่ผมนั่งอยู่ริมโขงเลยครับต้องบอกว่าเดินก้าวเนี่ย 2-3 ก้าวก็ติดโขงแล้วเนาะครับ
<laughs>
นั่นแหละทีนี้อยากให้คุณพ่อครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับเผื่อท่านผู้ชมดูเราอยู่ตอนนี้ครับคิดถึงธาตุพนมมานครพนมอยากมาเที่ยวริมโขง ที่พักติดริมโขงนะพ่อเนาะพ่อแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องใจบุญทุกท่านที่มีความมุ่งหวังตั้งใจในการอยากจะ บวกบุญบวกทานในการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ บวกบุญบวกทานด้วยก็เรียนเชิญที่ริมโขงโฮมสเตย์ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม สถานที่ของเราเป็นวิถีชีวิต อยู่แบบบ้านๆบ้านเป็นหลังๆนะครับเป็นส่วนตัวของใครของมัน แล้วก็ติดริมโขง เราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับจะมีแม่น้ำซึ่งเป็นโงเ่เฮงที่ดีสำหรับในการทำบุญ ทำบุญแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นมาอนุโมทนาบุญด้วย นะครับเดี๋ยวดูวันนี้ว่าเราจะทำบุญแล้วเราทำบุญใส่บาตรแล้วพระอาทิตย์จะมาอนุโมทนาบุญ
ครับ
กับเราด้วยนะครับ
มารับบุญพร้อมกับเรานะพ่อเนาะ
ครับซึ่งเป็นนิมิตหมายซึ่งเป็น สิ่งที่ดีงาม ซึ่งเป็นเรื่องเสริมโชคลาภวาสนาให้กับ ตัวตนครอบครัวธุรกิจการงานลูกหลานและบริวารตลอดทั้ง นำบุญอันนี้แหละครับไปสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับ คนที่ใส่บาตรให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
ความโชคลาภวาสนาก็จะตามมา
ทีนี้คุณพ่อครับท่านผู้ชมถามมาว่าถ้าเราอยากมาที่ริมโขงโฮมสเตย์คุณพ่อติดต่อที่ไหนเบอร์อะไรคุณพ่อให้เบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ติดต่อได้ที่ 081
081
262
262
4111
4111
และก็ 083
083
151 3678
151 3678นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับนี่คือ หลวงพ่อนะครับท่านก็ บิณฑบาตนะครับมาเรื่อยๆนะครับ เช้าหนึ่งนะครับประมาณ 60-70 รูปนะครับ ต้องบอกว่าเช้านี้วันที่3นะแม่เนาะรับบุญนะครับเดือน
ที่ 3ช่วงเทศกาลก็จะเยอะ
กุมภาพันธ์ 2566 นะฮะเป็นปีพุทธศักราชใหม่นะฮะ ทีนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ กับโยมแม่ที่มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ นะครับให้ได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับ อย่าไข่อย่าเจ็บอย่าจนคุณแม่แม่โซน่าก็ให้ถือเลข4ตัวเด้อแม่เด้อ
เอาหกตัวไหมค่ะ
ครับ อันนี้แม่บา
จ้า
เดินทางมาร่วมบุญจากอุบลราชธานีเนาะแม่เนาะ
จ้ามาจากอุบลจ้า
ครับ
มาเที่ยวนครพนมจ้า
ต้องบอกว่า รู้สึกอิ่มบุญนะครับ ที่แม่ๆมาจากขอนแก่นนะครับได้ตั้งใจนะฮะเตรียม อาหารของคาวต่างๆนะครับที่เตรียมใส่บาตร อนุโมทนาสาธุนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงโฮมสเตย์นะครับบรรยากาศชิลมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เป็นบรรยากาศ ที่ต้องบอกว่างดงามครับ คุณแม่ซื้อยังแม่
แม่อุสา
มาจากไส
ขอนแก่นจ้า
ได้นอนบ่เมื่อคืนนี่
นอนนอนนอนดีดีจ้านะที่พักเพิ่นดี
นอนก่อนหมู่ ครับ แม่คือตรงดิ่งดีแท้แม่ เป็นจั่งใดคือเป็นตาได้อิ่มบุญคักแน่แท้
แม่ตั้งใจจ้า
ตั้งใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ เป็นจั่งใดได้ใส่บาตรตอนเช้าริมโขงจั่งซี้ครับแม่
รู้สึกว่าดีใจค่ะ
ดีใจ
อิ่มบุญค่ะ
มาอีกบ่
มากค่ะ
ครับมาปีใดปีหน้าหรือตอนใด
มีโอกาสจ้า
7
มีโอกาสปี67เนาะ
จ้าค่ะมีโอกาสก็มาคือเก่า
คันถึกเลขก็มาเลยทันที
จ้า
เอาจักโตเอา3หรือ4โต
3ก็พอ เอา3ก็พอดอกจ้า
ครับโอ้คุณแม่ขอนแก่นนะครับ
มาจาก
เพิ่นอาบน้ำแต่งตัวแต่เช้าครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เขามีการนัดหมายตี 5:60 มันตื่นทันเวลาพอดีครับ
จ้า
อันนี้คุณแม่นงนะแม่เนาะ
จ้า
เป็นจะได้คุณแม่ เช้านี้ได้ร่วมใส่บาตรนะครับที่ริมโขงโฮมสเตย์แม่ เป็นจะได้น้อมื้อนี้
คือเว้าบ่เก่งบัดนี้
มีความสุขอิ่มบุญบ่
จ้า อิ่มบุญจ้า
ดีรู้สึกดีแล้วก็ได้บุญ
ครับ
ที่อยากมาก็อยากมาทำบุญนะจ้า
ครับแม่อุบลครับเป็นไงครับเมื่อคืนนอนผู้แรกครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่อุบลผู้งามนะครับมาจากจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เว้าให้พี่ให้น้องฟังแน่ว่า ที่เราได้มานั่งใส่บาตรตอนเช้าบรรยากาศริมโขงเลยครับแม่น้ำโขงอยู่ตอนหน้าเฮาเนี่ยไปเห็นประเทศลาวเลยเนาะ
ริมโขงเย็นเย็น จ้ะอากาศดีดีจ้ะ
ครับ
มีโอกาสได้มาก็ให้แวะมาเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ไปมาทำบุญนำกัน ปีละเที่ย
ปีละเทื่อ
พระธาตุพนมเฮาจ้ะ
ครับ
คนก็มาหลายหลายอากาศก็ดีจ้ะ
ท่านผู้ชมถามว่าหลายเทื่อได้บ่ปีนึงนั่น
หลายเที่ยก็ได้จ้ะ
หลายเทื่อก็ได้เนาะ
ถ้าใจเฮาศรัทธา
ใจเฮาศรัทธา
จ้ะตรงต่อแล้วเฮาก็มาได้
ตั้งใจสิมาอีกบ่ครับแม่อุบล
มาทุกปีละจ้ะ
มาทุกปีเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับ โอ้บรรยากาศแม่ๆอิ่มบุญอีหลีครับ หลวงพ่อหลวงพี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ดีใจได้ใส่บาตรมื้อนี้
ครับ ปีนี้แม่อายุจักปีแล้วครับ ว่าดังๆเนี่ยอย่าเว้าคอย
68
68ปีหน้า67เด้อสาธุ โอเค สัมภาษณ์คุณแม่หน่อยครับคือเห็นยิ้มตลอดแท้ยิ้มคักยิ้มแน่แท้เป็นจะได้
ถ้าดีใจได้มาทำบุญมื้อนี้
แน่นอนว่าเมื่อคืนนี่
มื้อคืนบ่ได้นอนจักเม็ด
คือเบิ่งหนังคักแท้เมื่อคืนนี่ติดหนังคักเนาะ
ติดหนังเบิ่งหนังเบิ่งหนังตลอด
ครับ ที่นี่หลวงพ่อเพิ่นไปแล้วเอามือลงที่นี่ครับเอามือลงหลวงพ่อเพิ่นไปแล้ว นั่นแหละเป็นจะได้ครับได้ใส่บาตรแต่เช้าครับ
ดีใจอยู่หลายปีแล้วบ่ได้มา
ครับ
มื้อนี้ได้มาก็เลยว่า ดีใจทั้งได้อิ่มบุญนำก็ทั้งได้เห็นพระ
ครับแม่พนมมือแม่ขอพรให้ไผมื้อนี้ครับ
เพิ่นหลายองค์นำขอพรให้เจ้าของให้ลูกให้หลานอยู่บ้านนำ
แม่สุนาแม่สุนาขายซุปบ้านบะคือเอาเว้าจักหน่อยแหน่
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ดีใจมาก
หลายปีแล้วค่ะยังไม่ได้มา
ๆนี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับทีนี้ เป็นจะได้ครับแม่บาครับ
ดีใจหลายจ้า
ดีใจหลายเนาะ
บ่ได้มาจักเทื่อแต่ไปอยู่อุบล
ครับ ถือว่า
ดีใจมากมีบุญหลายที่ได้มาเห็นค่ะ
ครับ
จ้า มีความสุขหลาย
ข้างหน้าผมจะเป็นฝั่งสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราอยู่สปป.ไทยครับตอนนี้
ตะเวนกำลังขึ้นแล้วจ้ะ
ที่นี่มาเบิ่งคุณแม่ตอนกลางเว้นนะครับเด้อที่นี่เพิ่นงามคือเก่าครับ
กำลังส่อง
กลางเว้นสวยเหมือนเดิมนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ คุณแม่จากขอนแก่นตั้งใจนะครับ
ตั้งใจมา
เพิ่นตื่นตี 5:60พี่น้องตั้งใจเฮ็ดบุญครับ
ค่ะตั้งใจทำบุญค่ะ
คุณแม่คุณพ่อนะครับนำใส่บาตรตอนเช้าบรรยากาศนะครับริมโขงโฮมสเตย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมโขงโฮมสเตย์นะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
สาธุเด้อพี่น้องเด้อใครมาดูคลิปนี้อนุโมทนาสาธุครับอย่าไข่อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับ เขาบอกว่าอายุยืน100 ปีไม่มีหมองวรรณะผ่องโสภาสง่าสีสุขห่มกายรื่นชื่นชีวีภาละแข็งแรงดีทุกวี่วันพี่น้อง ครับ สุขีสุขขังสตังมีใส่นะครับเด้อกระเป๋าใบใหญ่มิตรใบแดงพันครับสาธุอย่าไข่อย่าเจ็บอย่าจนนะแม่เด้อ ครับวันนี้สุขภาพแข็งแรงซ้ำนี่ปีหน้าแข็งแรงกว่าเก่าเด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับ
มาอีกคือเก่า
มาอีกคือเก่านะแม่เนาะ ให้ถึกเลข4ตัวสุคนนะครับเด้อ <laughs> เนาะพ่อเนาะ <laughs> บรรยากาศดีมากๆครับ คุณพ่อครับ
ครับ
พ่อเป็นตัวแทนในการใส่บาตรตอนเช้านะพ่อเนาะ
ครับ
พ่ออวยพรให้กับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปเราในวันนี้เนี่ยครับคุณพ่ออวยพรให้ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งคลิปแน่
ก็ ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านที่มาตักบาตรเช้าณริมโขงโฮมสเตย์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทานด้วยเดชานุภาพแห่งบุญแห่งทาน ขอจงเป็นพลวปัจจัยอำนวยอวยชัยให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาตักบาตรเช้าณริมโขงโฮมสเตย์ มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มีแต่โชคลาภวาสนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีแต่อายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทานด้วยเทอญ
สาธุ
ใส่อีกรอบนึงแล้วก็ขยะ
เตรียมตัวกรวดน้ำในระยะที่เรากรวดน้ำถ้ามีพระมาเราก็ใส่โดยอัตโนมัติเลยนะครับเราจะกรวดน้ำไปเรื่อยๆนะเพื่อให้เป็นพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทาน เพื่อ เป็นการ ต่อบุญต่อทานบวกบุญบวกทานให้เป็นพลังอำนาจทวีคูณของบุญของทาน เราก็จะมีการกรวดน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพนับถือตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เอาพนมมือ
ทีนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากที่เรา ใส่บาตรเสร็จนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ เจ้าของริมโขงโฮมสเตย์นะฮะก็จะพา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แขกนักท่องเที่ยวที่มา พักผ่อนกันที่ริมโขงโฮมสเตย์นะครับก็จะได้
นัตถิเม
กรวดน้ำนะครับ
สรณังอัญญัง
กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ
สังโฆเม
สังโฆเม
สรณังวรัง
สรณังวรัง
เอเตนะ
เอเตนะ
สัจจะวัชเชนะ
สัจจวัชเชนะ
โสทิเม
โสทิเม
โหตุสัมปทา
โหตุสัมปทา
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
หลวงพ่อหลวงพี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
จากที่สอบถามคุณพ่อเจ้าของริมโขงโฮมสเตย์นะครับก็คือเช้าหนึ่งนะครับ
ขอให้ข้าพเจ้า เจริญในพระพุทธศาสนา
60 ถึง70 รูปนะครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมฝั่งทางหน้าผมจะเป็นริมโขงนะฮะ
ของพระศาสดา เตรียมตัวกรวดน้ำครับ เตรียมตัวกรวดน้ำนะครับ อิทังเม
ทางเม
มาตาปิตุนังโหตุ
มาตาปิ
ตุนางโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุติกาโหตุ
มาตาปิตโล อิทังเม
ตังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
กิตา
สุจิตาโหตุ
ญาตโย
ยาตโย
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้
ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้
ขอถวายแด่
ขอถวายแด่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์
คุณพระศรีอริยเจ้า พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพสพ
พระแม่โคศก
องค์ปู่พญานาคราช
องค์ปู่พญานาคราช
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ได้โปรดรับเอาบุญกุศล
ได้โปรดรับเอาบุญกุศล
แล้วอนุโมทนาบุญ
และอนุโมทนาบุญ
นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า
ส่งบุญให้ข้าพเจ้า
ได้รับบุญทานบารมี
ให้รับบุญทาน
มีพลังเดชานุภาพ
มีพลังเดชานุภาพ
แห่งผลบุญผลทาน
แห่งผลบุญผลทาน
จงไปสำเร็จแก่
ไปสำเร็จแก่
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตา
ปู่ย่าตายาย
ญาติพ่อแม่พี่น้อง
ญาติพ่อแม่พี่น้อง
หลานและบริวาร
ทุกบริวาร
ที่ยังมีชีวิต
ที่ยังมีชีวิตอยู
และที่ล่วงลับไปแล้ว
่ และที่ล่วงลับไปแล้ว
ก็ ขอให้เป็นพลวปัจจัย
ขอให้ เป็นภาระปัจจัย
อำนวยอวยชัย
อำนวยอวยชัย
ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น
มีความสุข
มีความสุข
พ้นทุกข์
พ้นทุกข์
หมดกรรมสิ้นเวร
พ้นกรรม สิ้นเวร
ไปเกิดในสัมปรายภพ
ไปเกิดในสัมปรายภพ
บนสวงสวรรค์
ในสวงสวรรค์
ชั้นนิพพานโน้นเถิด
ชั้นนิพพานโน้นเถิด
และด้วยพลังอำนาจ
และด้วยพลังอำนาจ
แห่งผลบุญผลทานนี้
แห่งผลบุญผลทานนี้
ขอจงดลบันดาล
ขอจงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ธุรกิจการงานของข้าพเจ้า
ธุรกิจการงานของข้าพเจ้า
การงานของข้าพเจ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
แต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความ
เจริญในมนุษย์สมบัติ
เจริญในมนุษย์สมบัติ
ในมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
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 นิพพานสมบัติ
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 มีแต่โชคลาภวาสนา
แต่โชค
โชคลาภวาสนา
วาสนา
แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา
แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา
มีบุตรมีธิดา
มีบุตรมีธิดา
มีลูกมีหลาน
มีลูกมีหลาน
มีบริวาร
บริวาร
ที่เป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า
ที่เป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
จากการตักบาตรเช้าในวันนี้
จากการตักบาตรเช้าวันนี้
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ผู้ที่คิดอาฆาตพยาบาท
ผู้ที่คิดอาฆาตพยาบาท
อิจฉาริษยาข้าพเจ้า
อิจฉาริษยาข้าพเจ้า
ขอให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น
ได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด
ได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด
นะโมพุทธายะ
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 วิระทะโย
วิรัทโย
วิระโคนายัง
วิระโคนายัง
วิระหิงสา
วิระหิงสา
วิระทาสี
วิระทาสี
วิระทาสา
วิระทาสา
วิระอิทธิโย
วิระอิทธิโย
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
มานีมามะ
มานีมามะ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
สวาโหม
สวาโหม
มะอะอุ
มะอาอุ
มะอะอุ
มะอาอุ
มะอะอุ
มะอาอุ
พุทธังนำมาเงิน
พุทธังนำมาเงิน
ธัมมังนำมาทอง
ธัมมังนำมาทอง
สังฆังนำมาของ
สังฆังนำมาของ
เอหิมะมะ
เอหิมามะนิมนต์เจ้าค่ะ
สาธุ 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 ด้วยพลังอำนาจแห่งบุญกุศลจากการตักบาตรเช้าในวันนี้ ขอจงเป็นพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทาน เสริมโชคลาภวาสนาให้กับพี่น้องทุกท่าน ที่มาตักบาตรเช้าณริมโขงโฮมสเตย์ให้มีแต่ อายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติ สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการเทอญ